จบวิศวะ เรียนวิศวะใช่ป่ะ เออเรียนวิศวะป่ะจบอะไรมาไม่สำคัญว่าเราทำอะไรเป็น วิศวะ ทำอะไรเป็นครับ อยู่ปีไหนปีไหน ปีสามทำอะไรเป็นบ้างยัง ครับ ทำอะไรเป็นบ้างยัง อย่างที่สามีเนี่ยทำอะไรเป็นยัง ไม่เป็น <laughs> ใส่หัวเลย พอยคือเราต้องรู้นะครับว่าเราจบไปแล้วเนี่ยเราทำอะไรเป็นแล้วองค์กรเนี่ยเขาอยากได้คนแบบไหนไปทำงาน นึกออกไหม นึกภาพนะตอนนี้เราจะเป็นเจ้าของกิจการของเราเอง เป็นวิศวะทำได้ไหม ได้แต่มึงจะขายไม่ได้เว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะคือเราผลิตสินค้าที่มีนวัตกรรมไว้มันต้องเอ็กซ์เพรสมันต้องสุดยอดแต่สินค้ามันจะถูกได้ไปหาลูกค้าด้วย การตลาดโดยพิตตี้โดยพิตตี้ ด้วยการตลาดการตลาดเราทำเป็นไหม ไม่เป็นเออสมมติการตลาดขายได้ทำได้ ใครไปส่งนะมีคนไปส่งบัญชีใครทำ เราทำก็เหมือนการเริ่มต้นเนี่ยคนสองคนเนี่ยถามว่าใครทำ บริษัทหนึ่งบริษัทหนึ่งเนี่ยทำเองแม่งทุกอย่าง ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการถ้าเราทำเองไม่เป็นมันก็ลำบากขณะเดียวกันครับ เอส เอ็ม อี ต้องการคนแบบไหนต้องการคนที่ทำเป็นครับ ทิ้งปริญญาใบนั้นซะครับ ปริญญาไม่มีค่าอีกต่อไปแล้ว ถ้าวันนี้ฟังแล้วไม่อยากได้ปริญญาครับเปิดประตูออกได้เลยครับ นี่ความจริง มาร์คเบิร์กได้ได้ปริญญากี่ใบ อ้าว แล้วตกลงเราอยากได้เป็นเจ้าของกิจการหรืออยากเป็นเจ้าของใบปริญญาครับ อยากได้ทั้งสองอย่างโลภไว้นะครับ จริงๆใบปริญญามันแค่ใบปะหน้าว่าเรามีความรับผิดชอบระดับหนึ่งนะครับแต่ในสังคมของโลกนอกรั้วมหาลัย ปริญญาไม่มีค่าแล้วนะครับ เอาแค่แปะผัง ถ้าคุณจบไปมีแค่ใบปริญญาแต่ความรู้ความสามารถคุณไม่มีใครจะรับคุณ แล้วตัวคุณเองจะรับคุณทำงานไหม เออตัวเองยังไม่รับตัวเองทำงานเลยแล้วใครก็จะรับวะถูกป่ะนะครับ ต้องทำอะไรเป็นบ้างครับต้องเป็นงานครับ เจ้าของกิจการต้องเป็นงานหรือคนที่อยากจะให้เราทำงานเนี่ยเราก็ต้องเป็นงานเป็นงานแบบไหนครับ ถ้ายุคของดิจิตอลนะครับผมก็จะยกตัวอย่างสองตัวให้เห็นภาพ เราต้องทำงาน Windows ได้ เราต้องเป็น โอ เอส ได้ เป็นยังไงครับ Windows เป็นไงครับวิศวะ Windows มันทำงานยังไงไอ้ทำงานภาษาทำงานยังไงเออมารับคำสั่งทำงานได้หลายรูปแบบ multitask ถูกป่ะ วันนี้เราเป็นวิศวะเขียนแค่โปรแกรมได้เฮ้ยก็โอเคแต่ถ้าคุณทำอย่างอื่นได้ด้วย value คุณจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจะบอกอะไรให้ ผมจบไป ผมไม่เคยตกงานนะจบไป ทำงานแรกเป็นโปรแกรมเมอร์ทำได้สองปี เงินเดือนแรกเข้าขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ กูเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งมาก แต่ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ คิดในใจ เออเพราะเราเก่งโปรแกรมเมอร์ไง พออยู่สักพักหนึ่งแต่คิดใหม่คราวนี้เฮ้ยไม่เป็นแล้วโปรแกรมเมอร์อยากเป็นเจ้าของกิจการทันทีที่คิดอยากเป็นเจ้าของกิจการสิ่งที่ทำคือ สิ่งที่ทำคือเราไปเจาะแจ๊กครับเพราะเราคิดแล้วเราจะเป็นเจ้าของกิจการโปรแกรมเมอร์แค่นี้ ทำไม่ได้จะไปขายยังไงวะบัญชีทำยังไงวะ เราไปเจ้าแจ๊กกับฝ่ายการตลาดฝ่ายขนส่งฝ่ายบัญชงบัญชีทำอยู่อย่างเงี้ยหนึ่งปี จากโปรแกรมเมอร์กระจอกกระจ่อยเงินเดือนขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ทันทีที่ผมรู้ทั้งบริษัทรู้ทั้ง process เงินเดือนขึ้นเท่านี้ฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดในบริษัทแล้วตำแหน่งก็ขยับขยับขยับขึ้นจากโปรแกรมเมอร์ผ่านไปประมาณห้าปีเป็น project manager เพราะเรารู้ว่าบริษัทมีอะไร เราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ตัดสินใจลาออกเมื่อวันที่เรา พร้อมเพราะฉะนั้นครับบริษัทที่เราจะไปสมัครขอเราคิดว่านั่นคือองค์กรที่เราจะไปฝึกงานเพื่อเป็นเจ้าของกิจการ โอเคไหมนะครับเพราะทุกอย่างได้ความรู้กับเรานะครับทำงานแบบ เอ ไอ วันนี้นะครับ ผมไม่รู้นะความรู้ที่น้องร้องเรียนอยู่เนี่ยออกไปข้างนอกมันจะใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนแต่ผมกำลังจะบอกว่าความรู้ผมเมื่อเรียน ยี่สิบ ปีที่แล้วกับวันนี้ มันคนละความรู้เลย น่าจะนานนะครับ เอามาใกล้ๆครับ Facebook เมื่อสามเดือนที่แล้วกับ Facebook ในวันนี้คนละ Facebook ครับ เมื่อความรู้มีความหมดอายุ เราต้องทำไงครับ เรียนรู้อยู่เสมอถูกป่ะเรียนรู้ได้ที่ไหน เรียนรู้ได้ที่ไหนครับ เอ่อ Univer เอ้ยไม่ใช่ YouTube Univer University ดีไหมเออก็ไปเรียนใน YouTube หรือในแพลตฟอร์มที่เป็นตัว Self Learning ต่างๆนะครับก็ต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นงานพอไหมครับ ต้องเป็นอะไรอีกเป็นคนเป็นคนป่ะ เป็นคนไหม เป็นคน เป็นคนเป็นควายโอ้โห ข้างหน้านี่แรง เป็นคนยังไงครับคนดีหรือคนไม่ดีต่างกันยังไงคนดีกับคนไม่ดีอ๋อคนดีมันจะไม่เข้ากันไอ้นมมันจะอยู่ข้างล่างกาแฟมันอยู่ข้างบน ถูกไหมถูกไหมคนไม่ดีเป็นก้อนเนาะ นะครับตามนั้นแหละครับเป็นคนเนาะเราต้องเป็นคนไม่ได้เป็นหุ่นยนต์นะครับเราอาจจะอยู่ในยุคของการเป็น เอ ไอ เป็น robot ต่างๆแต่อย่าลืมนะครับเราคือคนเพราะเวลาเข้าไปทำงานสิ่งที่จะเป็นคือ การเคารพซึ่งกันและกันครับ เชื่อผมเถอะวันนี้เราเข้าไปเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ไม่ทันเราเรื่องเทคโนโลยี แต่อย่าไปสบประมาทประสบการณ์ของเขานะครับเพราะประสบการณ์ของเราสู้เขาไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว โอเคไหมครับมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะครับมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตนขยันทำงานกตัญญู อันนี้คือ point ที่จะบอกว่าคุณคือคนและเป็นคนโอเคป่ะ เป็นคนไหม เป็นคนเนาะเป็นคนใช้เงินเฮ้ยนางชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ใช้ได้เลยเดี๋ยวไปฝึกงานกับผมนะเดี๋ยวฝึกงานผมนะชอบอย่างนี้ชอบชอบชอบที่บ้านมีนาอยู่ <laughs> นะครับก็ใช้โซเชียลใช่ป่ะเออ ตัวลิงก์อะไรต่างๆนะครับแต่นะครับกระบวนการเวลา เอส เอ็ม อี เขาคัดสรรปัจจุบันนะครับเรซูเม่คุณสวยนะเกรดจบดีโอ้พฤติกรรมดีทำโน่นนี่นั่นเป็นไปดูใน Facebook คุณไปดูใน ไอ จี คุณไปดูใน Twitter คุณปรากฏว่าคุณ นะเที่ยวร้านเหล้าทุกวันไอ้นั้นนะโอเคพอเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณเป็นแบบพวกสบถ อืมที่หาอะไรก็ไม่รู้ด่าคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยการเมืองการเมืองไปเรื่อยเขาจะรับคุณไหมครับ ถูกไหม เออ เพราะมันคือตัวตนของคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะวันนี้ครับกลับไปดูในโซเชียลของเราด้วยไม่เฉพาะ Facebook นะครับ ผมเชื่อน้องๆอาจจะไม่ได้อยู่ใน Facebook มากมายนักและรุ่นนี้อาจจะอยู่ใน ไอ จี ใช่ป่ะ อยู่ใน Twitter ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือเราไปทำตัวโซเชียลของเราให้ดีนะครับถึงจะมีโอกาสในการที่จะได้งานทำและไปช่วย เอส เอ็ม อี ได้นะครับผมมี case study ที่อยากจะสอบถามพวกเราคุยกับพวกเราด้วย